สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับเป็นหลายท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ของวันที่ 17 นะครับ ก็พามาชมนะครับ ตู้ DBK นะครับ ตู้ DBK นะครับ 15 นิ้วนะครับ ก็DBK ของแท้นะครับ จะเป็นรุ่นนะครับ DBK GK 15 นะครับ วันนี้ก็เข้ามาทั้งหมดอยู่ 4 ใบนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ว่าจะเป็นเสียงกลางนะครับ เป็น PA หรือจะเป็นงานพูดนะครับ หรือจะเอาเราจะไป ห้อยนะครับ คือห้อยนี่คือเป็นตู้แขนก็ได้นะครับ เป็นมอนิเตอร์นะครับ เป็นงานพูดนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะทำไว้หลากหลายนะครับ หลากหลายชุดนะครับ หลากหลายแบบรูปแบบนะครับพูดง่ายๆจะไปห้อยเสาตามโรงเรียนนะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะ เป็นตัวสินค้ามือสองนะครับแต่ก็ใช้งานปกตินะครับ DBK แท้นะครับ มือหนึ่งไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ผมได้มาแค่4ใบนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ DBK GK 15 นิ้วนะครับ ข้างหน้านะครับจะ ลงสไตล์แบบ slope นะครับ มันจะไม่ตรงนะครับ มันจะเป็น slope นะครับ รูปแบบเขานะครับ สไตล์เขาจะเป็นนะครับ ไฮไลท์ไฮไลท์นะครับเนี่ยครับ DBK นะครับ 15 นิ้วตัวนี้นะครับ อันนี้ครับมาจัดนะครับมาจัด นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับจะตกอยู่ที่นะครับ คู่ละ10,000 บาทนะครับ ใบละ 5,000นะครับ ใบละ 5,000นะครับ โอ้ใบละ 5,000 คู่ละ 10,000นะครับ ลูกค้าลองคิดนะครับ ใหม่ก็ราคาสูงนะครับ ใหม่ก็สูงนะครับ มือหนึ่งก็ไม่มีขายนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นDBK 15 นิ้ว GK 15 นะครับ เป็น 15 นิ้วนะครับว่าจะเป็นงานพูดมอนิเตอร์นะครับ งาน PA นะครับ จะเป็นเสียงกลางก็ได้นะครับ จะเป็น ชุดตั้งขาก็ได้นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เสร็จตู้ตั้งขาเอามาเป็นมอนิเตอร์นะครับ เสร็จมอนิเตอร์มาทำตู้กลางก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ใช้งานได้หลากหลายประเภทนะครับ ตัวนี้ใบละ 5,000นะครับ ถ้าปกตินะครับ ถ้าปกติเรา มาใช้นะครับ ปกติเรา ประกอบเองทำเองจะไม่ได้ราคานี้นะครับ เพราะ คิดเลยคร่าวๆนะครับเฉพาะตู้ก็ 1,500นะครับ ดอกแหลมอีกตู้อีกดอกอีก network อีกเขาจูนตู้จูนดอกให้ match กันกับ หลายๆอย่างนะครับ ทั้ง network ให้ match กันกับดอกนะครับ ดอกให้ match สำหรับ ห้องลมออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีนะครับ DBK นะครับ เจ็บแต่จบนะครับ คู่ละ 10,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ใบนะครับ คู่ละหมื่นนะครับ ขายเป็นคู่นะครับ ใบเดียวไม่ขายนะครับ ขายเป็นคู่นะครับ พี่ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับนี่ครับ จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ สีระเบิดนะครับฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็หูยกนะครับ ลูกกิ้งนะครับลูกกิ้ง กันกิ้งนะครับแน่เขาจะเป็น สไตล์หนึ่งนะครับ จะมี2รูนะครับ รูบนกับรูล่างแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใส่นะครับกำลังก็อยู่ที่ประมาณ400 วัตต์ RMS นะครับวัตต์ peak นะครับ จะอยู่ที่800นะครับ แล้วก็8โอห์มนะครับนี่ครับ dbk GK 15นะครับ คิดแค่ใบละ 5,000 บาทนะครับ คู่ละหมื่นครับเจ็บแต่จบแน่นอนนะครับ ท่านไหนลูกค้าที่ต้องการก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผ่านมาก็ มาแลก return ได้นะครับ หรือลูกค้าจะ เอาตัวรุ่นอื่นๆ หรือ สินค้า เป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ก็สามารถเอามาแลก return ได้นะครับ มาแลก return ได้นะครับ ขอ ครับ ถ้าราคาไปได้ผมก็รับนะครับ แต่ถ้าราคามาเต็มก็ให้ลูกค้าขายเองนะครับ ให้ลูกค้าฝากขายเองนะครับ บางท่านก็เข้าเห็นใจนะครับ ลูกค้านะครับ แต่ถ้าราคาผมพอไหนพอได้ผมก็พอช่วยนะครับ แต่ถ้าเรา สินค้าตัวไหนที่เอามา turn ราคามันเต็มมันก็ลำบากนะครับ ผมก็ไปลำบากนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้คิดแค่คู่ละหมื่นนะครับใบละ5,000นะครับ ประกอบเองไม่ได้แน่นอนนะครับ เสียงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0837398945 นะครับ 0837398945 ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับขับ2ใบนี้นะครับใบบนไม่ได้ต่อนะครับ ต่อแค่2ใบนะครับ ฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ชัดๆนะครับน้ำเสียงนะครับ ชัดๆนะครับน้ำเสียงนะครับชัดๆนะครับ กำลังเหลืออีกเยอะนะครับเร่งได้อีกได้เยอะนะครับ นะครับใช้ขวานะครับข้างบนไม่ได้ต่อนะครับต่อแค่ใบล่างนะครับ ชัดๆนะครับน้ำเสียง นะครับชัดๆนะครับเดี๋ยวลองฟังอีกเพลงอื่นนะครับ นะครับชัดๆนะครับเนี่ยครับ นะครับ ชัดๆนะครับน้ำเสียงเขานะครับเจ็บแต่จบแน่นอนนะครับ DBK ตู้แท้นะครับ ใบละ 5,000 บาทนะครับ DBK แท้นะครับมือหนึ่งไม่มีขายแล้วนะครับหาแต่มือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับมาใช้งานนะครับผม นะครับชัดๆนะครับ โลออกนะครับมีโลออกมาด้วยนะครับ งาน VA งานพูดนะครับจบแน่นอนนะครับ นะครับชัดๆนะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ083นะครับ739 8945นะครับ083 739 8945นะครับตู้ DBK นะครับเบอร์นี้จะเป็น เบอร์ผมนะครับเฟซผมบนนะครับเฟซผมก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ สามารถแลก return ได้เป็นตัวอื่นได้นะครับราคาอยู่ที่คู่ละ 10,000 บาทใบละ 5,000 นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ